สบายดีทุกคนวันนี้คอยมีงานดีๆมาแหน่นําอีกแล้วเด้อสาหรับพี่น้องคนลาคนในที่ในกรุงเทพที่อยากได้เวียกเหตุงานทาเนาะวันนี้มีงานเข้ามาอยู่เจ็ดงานเด้องานที่หนึ่งในต้องการเป็นพี่เลี้ยงน้องเงินเดืนอนหมนะื่นหกน้องมองเหตุงานน่เมนอยู่บางบอนมีในก้างสามคนบมมีสัตว์เลี้ยงเหตุการณ์ี่เบื่องน้องหลงคนอายุสิบเดือนดูแลทุุดย่างที่เกี่ยวกับน้องมีวันยุทหายสีวันค่ะบุทจะได้พวกที่วันละหาร้อยส่วนงานที่สองจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนลงต้นอยู่ที่ทบาาาททหมม่อ่ออองงเ็นนนนียูลิ มีนจ้างสีข้นแมวเก่าโตขอคนทีหักแมวเด้อส่วนงานที่สาจะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมองเหตุงานนี้แมนอยู่นะครสวรรค์เนาะต้องการคนถีไปอยู่ต่างจังหวัดได้ที่บ้านนายจ้างนี้มีนจ้างอยู่หาคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเด้อส่วนงานที่สี่จะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องไปสอยเย็นกับมองเห็ุงานนี้แมนอยู่ลำอินทา่าเงินเดือนนี่หายนึงเจ็ดเนาะเขาง,งานแปดมุงสามสิบเหลิกงานสิบเจ็ดมุง สามสิบนาทีเหตุ том, นาทีเบิงน้องแรกเกิดเนาะแต่ว่าในจา้างควนจะหับเดือนหนาเดอ้อผู้ได้อยากได้กัมมสมัครไวตั้งแต่เดือนนี้เนาะส่วนงานที่หาจะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน่องขึ้นเรื่องลมต้นอยู่ที่หนึ่งเมือห้าพันบาทมองเห็นงานนี่แมนอยู่ขาสมุเจดีหรือว่าอยู่นครปฐมเนาะเป็นงานอยู่ประจํจากับนายจ้างมีนายจ้างหาคนเหตุนาทีเบืองน้นองหนึ่งคนอายุหนึ่งปีดูแลจุกย่านเกี่ยวกับน้องเลยเนาะส่วนงานที่หกจะต้องการอ่า คนขายชานุามไข่หมกตอกการหนึ่งตำแหน่งเนาะมีทีผักไ้แต่ว่ากับเขาสือกินเองเงินเดือนเหมือนสองเนาะขนามข้าไฟายเองแต่เพื่นนไ้ผักอยู่ฟี่หงเนาะส่วนงานที่เจ๊ตตองการอ่าผู้ชายทำสวนเนาะสวนถั่วเลี้ยตงตอกการสองคนเงินเดือนเหมือนสองกินอยู่ที่บ้านในจางเลยเนาะ ซินปีจะมีโบนัสให้ก็คือหนึ่งเดือนจะมีโบนัสให้เด้อทุกคนถา้าได้ที่อยากใ้งานในเจ็งงานนี้อย่าลืมเขามากอนไปสมัครกันเด้ออยู่ศิลัสสนิทรวงซอยแปดสิบองทำหนึ่งเดอ้อบริษัทจะเปิดทำการถูกมือตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงหอดทกโมงถึงเนาะสำหรับวันนี้ฝากง,งานใบสมนครเด้อมือนาจะมาแจกงานอีกสำหรับวันน,บบนี้สบายดี